ท่านผู้สูงอายุทั้งหลาย ผมได้อุทิศเวลา 40 ปีในการศึกษากล้ามเนื้อที่เสื่อมตามอายุ และสิ่งที่ผมกำลังจะบอกท่านต่อไปนี้ อาจทำให้ท่านประหลาดใจ หรือแม้แต่ตกใจ สาเหตุที่คนส่วนใหญ่สูญเสียความแข็งแรงของขาหลังอายุ 60 ปี ไม่ได้เกิดจากอายุเพียงอย่างเดียว แต่เป็นกระบวนการสลายตัวทางเคมีที่กำลังเกิดขึ้นลึกลงไปในกล้ามเนื้อของท่าน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เรียกว่าภาวะทรุดสลายของกล้ามเนื้อแบบเงียบ งานวิจัยจากวารสาร Journal of Geriatric Medicine พบว่าหลังอายุ 60 ปี ร่างกายผลิตโปรตีนที่จำเป็นต่อการซ่อมแซมและฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาน้อยลงถึง 99% นี่คือเหตุผลว่าทำไมการลุกขึ้นยืน เดินขึ้นบันได หรือเดินระยะไกล เริ่มรู้สึกหนักขึ้น ไม่ใช่เพราะขาของท่านอ่อนแรงลง แต่เป็นเพราะเส้นใยกล้ามเนื้อของท่านกำลังขาดสารอาหารสำคัญอย่างรุนแรง ข่าวดีก็คือ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโตเกียว พบว่าการรับประทานอาหารบางชนิดทุกวันสามารถปลุกเซลล์กล้ามเนื้อที่ไม่ทำงาน เพิ่มการไหลเวียนเลือดที่ขา และสร้างความแข็งแรงกลับคืนได้ แม้ในผู้ที่มีอายุมากกว่า 90 ปีก็ตาม ผู้เข้าร่วมการทดลองที่รับประทานอาหารเหล่านี้เป็นประจำทุกวัน มีความสมดุลดีขึ้น เดินได้เร็วขึ้น และฟื้นฟูความแข็งแรงของขาได้ภายในเวลาเพียง 8 สัปดาห์ ไข่อาจเป็นอาหารสร้างกล้ามเนื้อที่สมบูรณ์แบบ แต่ตัวเลือกอันดับหนึ่งในรายการนี้ มีสิ่งที่ทรงพลังจนสามารถทำให้กล้ามเนื้อของท่านเติบโตได้ ราวกับว่าท่านอายุน้อยลงหลายสิบปี อันดับหนึ่ง แซลมอน ธรรมชาติที่จับจากแหล่งธรรมชาติ อาหารที่ทรงพลังที่สุดในการรักษาขาที่แข็งแรงอย่างยิ่ง แม้ในวัย 90 ปีก็คือปลาแซลมอนธรรมชาติ และงานวิจัยเบื้องหลังเรื่องนี้น่าทึ่ง จนทำให้นักวิทยาศาสตร์บางคนเรียกมันว่าใกล้เคียงที่สุดกับบ่อน้ำพุแห่งความเยาว์วัยสำหรับกล้ามเนื้อของท่าน แล้วอะไรทำให้ปลาแซลมอนธรรมชาติมีพลังมากขนาดนี้เนี่ย มันอุดมไปด้วยโปรตีนที่ร่างกายดูดซึมได้ง่าย กรดไขมันโอเมก้า 3 และสารสีธรรมชาติที่เรียกว่าแอสตาแซนทิน สารเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อมอบประโยชน์สำคัญ 3 ประการให้กับกล้ามเนื้อของท่าน ซึ่งช่วยรักษาและฟื้นฟูความแข็งแรงของขาเมื่ออายุมากขึ้น อย่างแรกแอสตาแซนทินเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก ช่วยลดการอักเสบในกล้ามเนื้อและข้อต่อ การอักเสบเรื้อรังเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงตามกาลเวลา และการลดการอักเสบสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากต่อความสามารถในการทรงตัว การเดินและการลุกยืน ของท่าน งานวิจัยพบว่าการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ความเร็วในการเดินที่ดีขึ้น การทรงตัวที่มั่นคงขึ้น การอักเสบที่ลดลง และแม้กระทั่งการทำงานของสมองที่ดีขึ้น ซึ่งช่วยประสานการเคลื่อนไหว ล้วนเกิดขึ้นได้จริง หลังจากเพียง 12 สัปดาห์ที่รับประทานปลาแซลมอนธรรมชาติสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ผู้เข้าร่วมการทดลองรายงานว่าขาของพวกเขาเนี่ยรู้สึกอ่อนเยาว์ลงหลายสิบปี หลายคนกลับมาทำกิจกรรมที่พวกเขาไม่ได้ทำมานานหลายปี เช่นเดินป่าเต้นรำหรือเล่นกับหลานบนพื้นบ้าน แต่ตรงนี้เองที่คนส่วนใหญ่ทำพลาดปลาแซลมอนทุกชนิด ไม่ได้มีคุณค่าทางโภชนาการเท่ากัน ปลาแซลมอนเลี้ยงไม่ได้ให้กรดไขมันโอเมก้า 3 หรือแอสตาแซนทินในระดับที่สูงพอที่จะมอบประโยชน์เหล่านี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้น ปลาแซลมอนเลี้ยงยังมีสารก่อการอักเสบจำนวนมาก ซึ่งอาจทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแอแรงแทนที่จะเสริมสร้าง เพื่อให้ได้รับประโยชน์อันทรงพลังเหล่านี้ ท่านจำเป็นต้องกินปลาแซลมอนธรรมชาติสัปดาห์ละ 3 ครั้ง โดยเฉพาะปลาแซลมอนจาก阿拉สกาซึ่งมีโอเมก้า 3 สูงที่สุด มีสารปนเปื้อนต่ำที่สุด และมีแอสตาแซนทินมากที่สุดในการเสริมความแข็งแรงให้กับขาของท่าน แต่ตรงนี้เองที่คนส่วนใหญ่ทำพลาดปลาแซลมอนทุกชนิดไม่ได้มีคุณค่าทางโภชนาการเท่ากัน ปลาแซลมอนเลี้ยงไม่ได้ให้กรดไขมันโอเมก้า 3 หรือแอสตาแซนทินในระดับที่สูงพอที่จะมอบประโยชน์เหล่านี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้น ปลาแซลมอนเลี้ยงยังมีสารก่อการอักเสบจำนวนมาก ซึ่งอาจทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแอลงแทนที่จะเสริมสร้าง เพื่อให้ได้รับประโยชน์อันทรงพลังเหล่านี้ ท่านจำเป็นต้องกินปลาแซลมอนธรรมชาติสัปดาห์ละ 3 ครั้ง โดยเฉพาะปลาแซลมอนจาก阿拉สกาซึ่งมีโอเมก้า 3 สูงที่สุด มีสารปนเปื้อนต่ำที่สุด และมีแอสตาแซนทินมากที่สุดในการเสริมความแข็งแรงให้กับขาของท่าน อันดับ 2 เทฟ อาหารอันดับที่ 2 ที่ช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับขาของท่านคือเทฟ ซึ่งปลูกในแถบ Horn of Africa มานานหลายพันปี เทฟเป็นธัญพืชโบราณที่ทรงพลัง อุดมด้วยโปรตีน แคลเซียม และกรดอะมิโนจำเป็น นักรบชาวเอธิโอเปีย ผู้เป็นที่รู้จักในด้านความแข็งแกร่งและความอึดทนกาย ใช้เทฟเป็นแหล่งพลังงานหลักในการต่อสู้บนภูเขาสูงอันโหดร้าย เช่นเดียวกับปลาแซลมอน เทฟยังคงโดดเด่นอย่างมาก เทฟสุกหนึ่งถ้วยให้โปรตีนประมาณ 10 กรัม ซึ่งมีความสำคัญต่อการรักษาและสร้างเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ แต่สิ่งที่ทำให้เทฟโดดเด่นอย่างแท้จริงคือปริมาณแคลเซียมของมัน เทฟมีแคลเซียมมากกว่าธัญพืชชนิดอื่นๆทั้งหมด ช่วยสนับสนุนความแข็งแรงของกระดูก และมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการรักษาขาให้แข็งแรง แคลเซียมช่วยในการหดตัวของกล้ามเนื้อ และเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับกระดูกที่แข็งแรง จึงเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการคงความแข็งแรงของขา แคลเซียมยังช่วยลดการอักเสบของเหยื่อหุ้มกระดูก ซึ่งเป็นชั้นเนื้อเยื่อบางๆ ที่ห่อหุ้มกระดูกเพื่อปกป้องพยุงและส่งแรงไปยังกระดูกและกล้ามเนื้อรอบข้าง เมื่อเหยื่อหุ้มกระดูกเกิดการอักเสบท่านอาจรู้สึกเจ็บขาอ่อนแรง หรือยากลำบากในการลุกยืนและเคลื่อนไหวอย่างมีประสิทธิภาพ การเพิ่มเทฟเข้าไปในอาหารของท่าน สามารถช่วยลดการอักเสบของเหยื่อหุ้มกระดูก เพิ่มความแข็งแรงให้กับขา และช่วยให้การเคลื่อนไหวดีขึ้นโดยรวม ตอนนี้ผมรู้ว่าท่านอาจกำลังคิดว่าเทฟฟังดูแปลกสำหรับฉัน แต่สิ่งที่ท่านจำเป็นต้องรู้คือเทฟเป็นธัญพืชปลอดกลูเตนเมล็ดเล็ก ที่สามารถใส่ลงในอาหารประจำวันได้ โดยไม่ทำให้รสชาติหรือเนื้อสัมผัสเปลี่ยนไป ท่านสามารถใส่เทฟลงในโจ๊กซุปหรือสตูตอนเช้า หรือแม้แต่ผสมกับข้าว หรือธัญพืชอื่นๆ เพื่อช่วยเสริมความแข็งแรง ให้กับขาของตัวเอง อันดับ 3 ข้าวฟาง อาหารอันดับที่ 3 ในการเสริมความแข็งแรงให้กับขาของท่าน คือข้าวฟาง หลายคนมักคิดว่าข้าวฟางเป็นอาหารนก เนื่องจากมีเมล็ดเล็กและพบได้บ่อยในเครื่องให้อาหารนก แต่ความจริงคือ ข้าวฟางเป็นหนึ่งในธัญพืชที่ทรงพลังและหลากหลาย ที่สุดที่ท่านสามารถเพิ่มเข้าไปในอาหาร เพื่อช่วยเสริมความแข็งแรงของขาได้ ข้าวฟางมีความคล้ายกับเทฟ มันยังคงความทรงพลังไว้ได้ ข้าวฟางอุดมไปด้วยกรดอะมิโนจำเป็น วิตามิน และแร่ธาตุที่ช่วยเสริมความแข็งแรงของขา แต่ประโยชน์ที่แท้จริงของข้าวฟางอยู่ที่ความสามารถในการช่วยลดการอักเสบในร่างกายของท่าน โดยเฉพาะการอักเสบที่ส่งผลต่อกล้ามเนื้อและข้อต่อ การอักเสบเรื้อรังเป็นสาเหตุที่พบบ่อยของอาการขาอ่อนแรง เมื่อกล้ามเนื้อและข้อต่อเกิดการอักเสบ พวกมันจะทำงานได้ไม่เต็มที่ และท่านอาจรู้สึกเจ็บตึงและอ่อนแรง การเพิ่มข้าวฟางเข้าไปในอาหารสามารถช่วยลดการอักเสบ เพิ่มความแข็งแรงของขา และช่วยปรับปรุงความสามารถในการเคลื่อนไหวโดยรวมของท่านได้ เช่นเดียวกับเทฟ ข้าวฟางก็มีความหลากหลาย และสามารถใส่ลงในสูตรอาหารประจำวันของท่านได้ ท่านสามารถคั่วมันกับผัก ใส่ลงในสลัด หรือผสมกับธัญพืชชนิดอื่น เพื่อเพิ่มพลังให้กับขาของตัวเอง ข้าวฟางยังสามารถใช้ทำขนมหรือใส่ในของหวาน เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้กับมื้ออาหารได้อีกด้วย อันดับ 4 ไข่ อาหารอันดับที่ 4 ที่ช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับขาของท่าน คือไข่ ไข่เป็นหนึ่งในอาหารที่อุดมด้วยสารอาหารมากที่สุดที่ท่านสามารถรับประทานได้ และอัดแน่นไปด้วยกรดอะมิโนจำเป็น วิตามิน และแร่ธาตุที่ช่วยสนับสนุนความแข็งแรงของขา หนึ่งในกรดอะมิโนที่สำคัญที่สุดในไข่เนี่ยคือลิวซีน ลิวซีนเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อ เพราะมันกระตุ้นกระบวนการที่เรียกว่าการสังเคราะห์โปรตีนของกล้ามเนื้อ ซึ่งช่วยให้กล้ามเนื้อของท่านเติบโต ซ่อมแซมตัวเองและคงความแข็งแรงไว้ได้ ไข่เพียงฟองเดียวให้ลิวซีนในปริมาณสูง ซึ่งช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับขาและเพิ่มพลังของร่างกายโดยรวม ไข่อุดมไปด้วยวิตามินดี ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญอีกชนิดที่ช่วยเสริมความแข็งแรงของขา โดยช่วยปรับปรุงสุขภาพกระดูกและการทำงานของกล้ามเนื้อ วิตามินดีมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการคงไว้ซึ่งระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ซึ่งยังมีบทบาทในการรักษาพละกำลังและการทำงานโดยรวมของขาอีกด้วย ท่านไม่จำเป็นต้องกินไข่มากเกินไปเพื่อให้ได้รับประโยชน์เหล่านี้ เพียงเพิ่มไข่วันละ 2-3 ฟองในอาหารประจำวันก็สามารถช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับขา ปรับปรุงสุขภาพโดยรวม และเพิ่มระดับพลังงานของท่านได้ อันดับ 5 ถั่วดำ อาหารอันดับที่ 5 ที่ช่วยให้ท่านสร้างขาที่แข็งแรงขึ้นเนี่ย คือถั่วดำ ถั่วดำเป็นแหล่งโปรตีนจากพืชที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ช่วยรักษาความแข็งแรงของขาเมื่ออายุมากขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ถั่วดำพิเศษจริงๆเนี่ยคือปริมาณใยอาหารที่สูงมากของมัน ใยอาหารเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยสนับสนุนสุขภาพโดยรวม มันช่วยให้ระบบย่อยอาหารของท่านแข็งแรง ซึ่งสามารถช่วยลดการอักเสบที่ส่งผลต่อกล้ามเนื้อและข้อต่อของท่านได้ ใยอาหารยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาระดับพลังงานและความแข็งแรงของขา เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าอาหารอย่างปลาแซลมอน ธรรมชาติ เทฟ ข้าวฟาง ไข่ และถั่วดำ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับขาได้อย่างไร ยังมีปัจจัยหนึ่งที่ผู้สูงอายุมักมองข้ามไป นั่นคือความสามารถในการดูดซึมสารอาหารของร่างกาย แม้ว่าท่านจะรับประทานอาหารที่ดีต่อกล้ามเนื้อขามากเพียงใด แต่หากร่างกายดูดซึมกรดอะมิโน วิตามิน และแร่ธาตุได้ไม่ดี ประโยชน์ที่ควรได้รับก็จะลดลงอย่างมาก นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่าการลดประสิทธิภาพการดูดซึมตามวัย เมื่ออายุมากขึ้น ระบบย่อยอาหารทำงานช้าลง กรดในกระเพาะลดลง เอนไซม์ย่อยอาหารก็ลดประสิทธิภาพลงเช่นกัน ทำให้โปรตีนถูกย่อยไม่หมด แคลเซียมดูดซึมได้ไม่เต็มที่ และโอเมก้า 3 ไม่ถูกลำเลียงไปยังกล้ามเนื้ออย่างที่ควรจะเป็น งานวิจัยจากสถาบันโภชนาการแห่งสหรัฐ พบว่าผู้ที่มีอายุมากกว่า 65 ปีดูดซึมโปรตีนน้อยกว่าคนหนุ่มสาวถึง 30% นั่นหมายความว่าแม้ท่านจะทานดีเพียงใด ขาก็ยังอ่อนแรงเหนื่อยง่าย หรือขาดความทนทานได้ แล้วควรทำอย่างไร ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้เพิ่มอาหารที่มีเอนไซม์ตามธรรมชาติ เช่น สับปะรด มะละกอ คีเฟอร์ และโยเกิร์ต เอนไซม์อย่างโบรมิเลนในสับปะรด และปาเปนในมะละกอ ช่วยย่อยโปรตีนได้ดีขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อได้รับกรดอะมิโนมากขึ้น เพื่อใช้ในการฟื้นฟู และสร้างความแข็งแรง นอกจากนี้การกินช้าเคี้ยวให้ละเอียดและเลือกอาหารย่อยง่ายในตอนเย็นจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้น และลดภาระให้ระบบย่อยอาหารที่เริ่มเสื่อมลงตามวัย ปัจจัยสำคัญอีกอย่างคือการไหลเวียนเลือดลงสู่ขา แม้ท่านจะกินอาหารที่ช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อได้ดีแค่ไหน หากเลือดไหลเวียนไม่ดีสารอาหารก็ไม่สามารถถูกลำเลียงไปถึงกล้ามเนื้อและข้อต่อได้ การออกกำลังกายเบาๆ เช่น การยกส้นเท้า การกระดกข้อเท้า การหมุนข้อเท้า หรือเดินหลังอาหาร 10 นาทีสามารถเพิ่มการไหลเวียนเลือดลงขาได้ 25-30% ช่วยให้กล้ามเนื้อดูดซึมและใช้สารอาหารได้ดีขึ้น สุดท้ายการนอนหลับที่มีคุณภาพมีความสำคัญอย่างมาก ระหว่างการนอน ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อ หากผู้สูงอายุนอนน้อย นอนหลับไม่สนิท หรือมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ การฟื้นฟูกล้ามเนื้อก็จะลดลงอย่างมาก ดังนั้นหากต้องการให้ขาแข็งแรงอย่างยั่งยืน ผู้สูงอายุต้องกินให้ถูกดูดซึมให้ดี เคลื่อนไหวให้เหมาะสม และนอนให้เพียงพอ เมื่อองค์ประกอบทั้ง 4 ทำงานร่วมกันขาของท่านจะกลับมามีพลัง ความมั่นคง และความคล่องตัว ซึ่งหลายคนคิดว่าตนเองไม่มีวันได้กลับคืนมาอีกแล้ว เมื่อท่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารที่ทรงพลัง วิธีช่วยเพิ่มการดูดซึมสารอาหาร และกลยุทธ์ที่ทำให้ขาแข็งแรงและเคลื่อนไหวได้ดี สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือ ทุกความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ล้วนสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เมื่อเวลาผ่านไป ผู้สูงอายุจำนวนมาก มักคิดว่าความอ่อนแรงของขาเป็นเรื่องที่ไม่สามารถฟื้นกลับมาได้ แต่ศาสตร์สมัยใหม่พิสูจน์แล้วว่าร่างกายยังสามารถฟื้นฟูและเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างน่าทึ่ง แม้ในวัย 70 80 หรือ 90 ปี หากท่านดูแลตนเองอย่างถูกวิธี ลองจินตนาการดูว่าท่านสามารถเดินขึ้นบันไดโดยไม่ต้องเกาะราว ยืนขึ้นจากเก้าอี้ได้ง่าย เดินเล่นกับลูกหลาน หรือทำสิ่งที่ชอบได้อย่างมั่นใจ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องขาอ่อนแรง สิ่งเหล่านี้เป็นไปได้จริง หากท่านเติมพลังให้ร่างกายด้วยวิธีที่ถูกต้อง สิ่งสำคัญก็คือ ความสม่ำเสมอ สุขภาพของขาจะไม่เปลี่ยนในวันเดียวหรือสัปดาห์เดียว แต่มันจะดีขึ้นทีละน้อย ทุกมื้ออาหารที่ดีขึ้น ทุกก้าวเดินที่เพิ่มขึ้น และทุกคืนที่นอนหลับอย่างมีคุณภาพ ล้วนช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้ขาของท่าน โปรดมองเส้นทางนี้เป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อชีวิตของตนเอง ทุกทางเลือกที่ดีจะช่วยให้ท่านมีร่างกายที่มั่นคง ขาที่แข็งแรง และชีวิตที่คล่องตัวและมั่นใจมากขึ้น ท้ายที่สุดนี้ ผมขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริงที่รับชมจนถึงตอนท้าย หากข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ ช่วยให้ท่านเข้าใจการดูแลขาและสุขภาพโดยรวมมากขึ้น ขอเชิญกดไลค์และติดตามช่อง เพื่อรับชมเนื้อหาดีๆ ที่ออกแบบมา โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุกำลังใจและการสนับสนุนของท่าน ช่วยให้เราผลิตเนื้อหาที่มีประโยชน์ต่อชุมชน และช่วยให้ผู้สูงอายุจำนวนมาก มีชีวิตที่แข็งแรง มั่นคง และมีความสุขมากขึ้นทุกวัน ขอขอบคุณและขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเสมอ